ตอนผมเล่นแต่ก่อนมันก็ไม่ได้เจอคนโหดอะไรขนาดนี้นะ แบบคอนสามอะไรอย่างเงี้ยเจอคอนสามครั้งเดียวใช่ไหมครับจำได้ไหม ตอนนั้นที่เราเจอที่ผมเล่นนะเจอเราเจอคอนสามครั้งหนึ่งเนาะ แล้วก็ไม่เจออะไรอย่างนี้อีกเลย แต่รอบนี้นี่แบบโอ้โห น้ำตาจะไหล พามาเจออะไรเนี่ยกี้ timing ผมผิดด้วยคุณต้าตะกี้แบบ มันควรจะเป็นทองสามอะครับ
อ๋อใช่ คุณ regame ไปเล่นอังกฤษเหรอครับเนี่ย
ไม่ดี ไม่มันปกติมันก็อย่างนี้ตลอดอะแต่ timing ผมมันเพี้ยนแล้วอะตอนนี้ไม่ได้เล่นเยอะเกิน ไม่ได้เล่นนานเกินอะ timing เลยเพี้ยนอะ เออรอบนี้ค่อนข้าง สบายใจหน่อย
เออเจอเดลีผมแนะนำระวังอย่างหนึ่งก็คือเขาแบกกวาง เพราะเขาอัปเกรดฟรี อันนี้ก็ควรระวังเลยใช่ผมเห็นเขาเล่นมาเยอะมาก
อ๋อ
เดลีนี่คือเกรดกวาง
ผม เจอผมแบกสวนนะดิ
อัปเกรดแบก
เออผมแบกก่อนตัวตัวแรก unit ตัวแรกผมไม่ใช่ knight ด้วย เป็นกวาเป็น scout ถ้าผมจะเล่นบิวแดกกวางผมควรสร้างสอง scout แต่เริ่มเลยเนาะ แล้วก็ลงมาเสร็จก็สร้าง scout อีกสองตัว แทะกันมันนะ ผมรู้ละผมรู้ละเออผมเล่นงี้ดีกว่า แบกกวางแบกกวาง โอ้โห สอง scout ชัวร์ นี่ก็ต้องตรวจดูก่อนหลังบ้านตัวเอง หนึ่งสองกวางสองฝูงมีทองหลังบ้าน เนี่ยผมก็ว่าตะกี้ timing ปกติ timing ทองมันจะพอแต่มันจะขาดเนื้อ กลายเป็นว่าทำไมเนื้อมันลอยแล้วทองขาด งงเลย
เอ็กแปน หรือว่าไม่
โห เจอเดลีเอ็กแปนเหรอครับคุณต้า น่าจะแตกนะ <laughs> เจอเดลีเอ็กแปนผมว่าน่าผมน่าจะแตก ไม่เอาวิวเบลล่ออันแรกเอาแบกกวางอันแรกแล้วกัน ในตัวแรกไม่น่าจะได้ออก เป็นกวางแทน เดี๋ยวดูดิแบกกวางใช้อะไร ไม้สี่สิบเก้าทองแล้วเจ็ดสิบเก้าเออพออยู่
เตลีกินหมูป่าได้ไหมอะ
ไม่ได้ครับไม่ได้อิสลามอิสลาม
ไม่ได้นะ เขากินเขากินเบอร์รี่นี่คือกินหมูป่าไม่ได้
ใช่ครับเผากินเบอร์รี่เร็วก็แลกมาด้วยกับการกินหมูป่าไม่ได้ครับ
มาเลียนก็ไม่ได้เนาะ
ไม่ได้ครับไม่ได้ ได้ก็โกงเกิน
ผมก็งงอยู่ตอนแรกอะผมนึกผมเคยทำนะแบบผมนึกว่ามัน กินได้ แบบ ผมก็เอาพวกมาเลียนอย่างเงี้ยไปตีหมูป่าหมูป่าหายไปไหนวะบั๊กเหรอ ผมวางผมวางมิวทับหมูป่าเหรอแล้วมันหายอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนวางทับปลา
<laughs>
ผมก็เลยงง บั๊กเหรอ
อันนี้เลยอุ้ยมันเล่นโดเฟดด้วย
บิวปั๊มพาครับ พาเรื่อยๆยึดทาร์เก็ตไซต์
ผม ไม่ได้เนาะ มันก็ต้อง เจอเดลีมันก็ต้องปั๊มหน่อยอ่ะ
แบกกวางนี่มัน cooldown เร็วขึ้นหรือเปล่าเนี่ย
ไม่แน่ใจนะครับ
เดี๋ยวผมคิดไปเอง
มันมันใส่ผมหรือเปล่าบาแลกมาละ ลงธนูต้องมาสองลงธนูไปเลย
<laughs>
ไม่ก็อันนี้แล้วก็บาแลก บาแลกก่อน
อืม ผมว่าอันนี้ดีกว่า ธนูหอก
ธนูหอกไนท์ นี่จริงด้วยธนูหอกไนท์
ผมว่า
เอาชัวร์เอาชัวร์พอชัวร์พอชัวร์ มันงงมันงงเอ้ยแต่กี้ Knight มันมาเร็วเว้ยเกมนี้ Knight มันไม่มา Knight ไปไหนเนี่ย ผมว่ามันน่าจะเห็นแล้วว่าผมแบกกวาง
คือมันเก็บอัตโนมัติเลยเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับ เดี๋ยวผมต้องออก
มันไม่ต้องลากกลับมาแบบเก็บปุ๊บลากกลับมาลากกลับมาใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วครับ อืม มันมาปกป้องกวางออกมาแล้ว
แค่ยิงอย่างนี้เขาก็เก็บเข้าบ้านให้เองเหรอ
ใช่ครับ ผมต้องออกโรงธนูเพิ่มอีกโรงหนึ่ง
และสเกลจะรู้ได้ไง
เฮ้ย ไฟนี้ชนะนะเนี่ย
อืมเยี่ยมยอดเลยครับ อันนี้เดลีจะเล่นยาก ห่วงกวางห่วงกวาง
ห่วงกวางห่วงกวางไม่ให้ไม่ให้หรอกนะ มันห่วงกวางจริง เดี๋ยวผมต้องออก blacksmith ก่อนละ เริ่มอัปเกรดสู้ไม่ได้ escort กวาง
อ้าวแล้วสเกลมันรู้ได้ไงอ๋อขนไปทางไหน
มันอันนี้อยู่แล้วครับ มัน auto อยู่แล้ว
อืมผมผมอยากรู้ไงว่า ต้องวางไว้ในทีซีหลัก
มัน มันจะเชื่อมเข้า ที ซี หลักตลอดครับ
โอ้ อืม
ทองผมล้นฮะ
โคตรแจ๋วนะ น่าเล่นมาเรียนแบกกวางด้วยนะ
ผมว่ามันจะขึ้นยุคสามไปเนี่ยแต่มันไฟแพ้เรานะ ผมว่าผมเก็บทองเยอะไป โอ้ โหมันปั๊มเร็วเหมือนกันเว้ยมันอัปเกรดแล้วแน่นอนเลย โอ้ผม อัปเกรดแค่ขั้นเดียวอยู่นี่หว่า
โอ้โห ปั๊มเร็วแฮะ
ขึ้นชื่อเดลีอะครับ แต่มันแพ้ผมนะ
ไม่ใช่ธนูเขายิงแรง
มันอัปเกรดเสร็จแล้วอะ
ผมก็ว่าอยู่ทำไมยิงไนท์แรงจัง
ทำอะไรเนี่ย
เดินไปเก็บกวาง
Audite, ordines. Serviente, audite, ordilia band perfecte.
แต่ผมว่าวัดกันที่เนื้อแหละ
ใช่ครับ
ไปหมด เกมนี้ ใครถูกบังคับให้สร้างฟาร์มมีวิกฤต อุ้ยพระพระพระ มีพระอ๋อนี่
มันเอาปลามาละ ต้องใช้กำแพงมันให้เป็นประโยชน์ เฮ้ย กดผิด ลง โอ้ยพลาดตรงที่ปั๊มมาน้อยไป เฮ้ยทำไมไม่เสร็จสักที เฮ้ย แล้วทำไมผมส่งคนไปเก็บทองเยอะขนาดนั้นน่ะ ผมว่า production มันน่าจะเยอะมากๆอ่ะ
ก็มีพระใส่ด้วยก็ไม่แปลกครับ <laughs>
แต่ต้นเกมทำได้ดีแล้วนะ
อืมผมว่าต้นเกมดีแล้ว
ตอนนี้ขาดคือ skill ปั๊มตัวเองอะ หลังบ้าน แต่ว่าตอนนี้ผมต้องไฟตรงนี้ให้ชนะ มันกำลังเอา knight กลับมา ผมต้องหลอกกินกองนี้ให้ได้ ขาดปลายเกมนี้มันแปลกนะครับ โอ้โหธนูน้อยกว่าแต่มาชนะ
อืมถ้ากินธนูได้หมดนี่คือ สวย
ต้องเพิ่มลงธนูอีกลงหนึ่ง โอเคโอกาสชนะสูงนะตอนนี้ เดินดันถึงเนื้อมันได้ ธนูน้อยละต้องกลับ ได้คนงานมาอีกนิดนึง เหนือลอยเตรียมขึ้นยุคสามได้เลยจะปั๊มสู้ก็ได้หรือขึ้นยุคสามก็ได้ตอนนี้ หมูป่าไปไหนเนี่ย
อยู่ข้างบน สองที่เลย ใกล้กัน
อู้
อืมแต่โซนบนนี่น่าบวกมากกว่านะหมูป่าสองตัว
ใช่ครับ ตอนนี้ผมจะทำก็คือผมจะ พยายามโซน จะขึ้นเอสามมาตอนเนี้ย ตอนนี้ผมกองทัพผมน่าจะเยอะกว่าเขาแล้วอะ ขาดแค่ทองตอนเนี้ย
Labour Sperans.
นั่นไง สร้างฟาร์มนี่คือวิกฤตของเดลี
จริงครับ
<laughs> วิกฤต โอ้เห็นด้วยแจ็คพอตเลยครับ
เดลีโดน ผมว่าผมต้องรีบเริ่มลงฟาร์มแล้วเหมือนกันเนี่ย
ผมว่าบวกตรงฟาร์มมันชนะได้ชนะเลย
ก็นั่นนะครับผมกำลังพยายามแบบแต่ไม่อยากเข้าไปลึกเกินอ่ะ
ใช่เสียงเสียงเนาะเสียวเหมือนกัน
อืม เนี่ยมันก็เสียวเหมือนกันไปตรงข้ามมันก็เยอะ อย่างนี้แล้วกัน
โอ้ฝ่ายตรงข้ามโอ้ยฝ่ายตรงข้ามไม่เยอะครับฝ่ายตรงข้ามแพ้คุณ regame ผมดูจากจำนวนละ
ผมก็ว่า
มาคุณ regame โหดกว่า
แต่แต่ม้ามันไปอยู่ฝั่งนู้นนะผมเลยไม่แน่ใจ
โอ้ยมาโดน อืมสวยครับ
ชนะละ ชนะละเกมนี้ เอ้ยชนะคอนสามเว้ยขอแก้แค้นหน่อยสิ
อืม
จีจีครับผม
โอ้